สวัสดีครับ ผมนายโชติทองแท้ยกเกณฑ์เลขที่ สิบเก้าม ห้าทับแปด ครับ
สวัสดีครับ ผมนายทวีศักดิ์ ปัญถา เลขที่ยี่สิบครับ
สวัสดีครับ ผมนายนภิษ จันทา เลขที่แปดครับ
สวัสดีครับ ผมบีมรวิพัฒน์จันยำส่งที่สิบเอ็ดครับ
วันนี้ก็จะมานำเสนอโครงงานเรื่องพัดลมไอเย็นแบบพกพาจากของเหลือใช้ครับ
ขอขอบคุณคุณครูวงกต จุลรังสีนะครับ ที่เป็นที่ปรึกษาโครงงานให้กับพวกเราครับ
ที่มาและความสำคัญนะครับ ประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่มีอากาศร้อนถึงร้อนมากจริงๆไหมครับ แล้วเวลาร้อนเนี่ยทุกคนก็ชอบมานั่งเป่าพัดลมแล้วด้วยความร้อนของเมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้ร้อนแต่แดดนะครับ เวลาเราเข้ามาในอาคารใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยเวลาเรานั่งเป่าพัดลมคืออากาศมันก็ร้อนไงครับ คือลมที่ออกมาจากพัดลมอะครับมันก็เป็นลมร้อน ซึ่งมันก็ร้อนลมที่ออกจากพัดลมก็ร้อนนะครับ ซึ่งในบางทีนะครับ เราก็ต้องออกไปทำกิจกรรมในที่ต่างๆนะครับ มันก็จะมีอากาศที่ร้อน ซึ่งเราก็จะพกพัดลมตัวใหญ่แบบนี้ไป มันก็ไม่ได้ถูกไหมครับ หรือว่าเราจะหาซื้อพัดลมไซส์มินิแบบทั่วไปก็แพงนะครับ และเพื่อนของผมนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งปัญหานะครับ
บีมทำอะไรอ่ะ เปิดแอร์เหรอ คือคือแม่คือกำลังอัดคลิปให้เขาอยู่แม่แป๊บหนึ่งนะไปเดี๋ยวออกไปคุยด้วย คือแกแค่ present งานแกรู้ไหมว่าฉันต้องเสียค่าไฟให้แกเดือนละเท่าไหร่ แกรู้ไหมว่าก่อนเงินแต่ละบาทมันจะหามาได้ แกแค่เรียนออนไลน์บ้านเฉยๆอะทำไมแกถึงทำให้แม่ไม่ได้ปิดแอร์แค่แป๊บเดียวให้แม่เนี่ยเปิดไปทั้งวันนะฮะทำไม คือแม่ถ้ามันไม่เปิดแอร์ก็คือมันก็ร้อนเนี่ยแล้วมันจะไม่มีสมาธิในการอัดคลิปให้ครูเขาเพราะว่าร้อนแล้วก็เหงื่อแตกแม่ต้อง งั้นแม่จะมีวิธีอะไรทำให้มันเย็นโดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์
นั่นแหละครับ ก็ด้วยปัญหาข้างต้นนะครับ เราจึง คิดสิ่งประดิษฐ์ ชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ พัดลมไอเย็นจากของเหลือใช้ล้วนๆเลยนะครับผม พัดลมไอเย็นตัวนี้นะครับ ก็จะช่วยในการ ลดความร้อนให้แก่ตัวเราได้นั่นเองนะครับ ซึ่งพัดลมตัวนี้ก็สามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้ และยังให้ลมที่เย็นกว่าพัดลมแบบทั่วไปด้วยอีกครับ และที่สำคัญนะครับ พัดลมตัวนี้ผมใช้งบประมาณในการสร้างไม่ถึงสิบบาท อ้าว ไม่เชื่อเหรอ ไปดูวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำได้เลยครับ ไป ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ในการทำพัดลมไอเย็นแบบพกพาของเรานั่นเองครับ ก็จะเห็นได้ว่าวัสดุอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีกระปุกอะไรก็ได้นะครับ ที่มีขนาดใหญ่พอที่จะสามารถติดตั้งพัดลมและก็ใส่น้ำแข็งลงไปได้นะครับ แล้วก็จะมีกรรไกรสายชาร์จ ยู เอส บี เก่าๆ แล้วก็จะมี power bank สำหรับเป็นตัวจ่ายไฟเป็นตัวแบตเตอรี่ จะมีหัวแรงบัตรกี แล้วก็ ปืนกาวนะครับ ในโครงงานนี้นะครับ ผมใช้เงินลงทุนไปน้อยมาก และที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นของจากของเหลือใช้ในบ้านผมทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการทำนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราก็จะเอาฝากระปุกที่เราได้เตรียมไว้นะครับ มาเจาะให้ พัดลมสามารถติดตั้งลงไปได้ จากนั้นครับก็เราก็เอาพัดลมมา พัดลมที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการตัดสายแล้วก็ ปลอกสายไว้นะครับปลอกแล้วก็แยกขั้วบวกขั้วลบนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาตัดสาย ยู เอส บี ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราก็ตัดไปเลย พอตัดเสร็จปึ๊บมันจะมีออกมาสี่สาย สายที่เราจะใช้ก็คือสีเส้นสีดำและสีแดงนะครับ ซึ่งเป็นขั้วบวกและขั้วลบนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการเจาะกระปุก แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้ขวดตัดส่วนตัวขวดออกไปให้เหลือแต่ส่วนหัวของขวดนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับตัวกระปุกได้เลยครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการต่อสายไฟระหว่างสาย ยู เอส บี กับพัดลมของเรานะครับ ต่อมาครับเราก็จะเอาพัดลมของเรานะครับ ไปเชื่อมติดกับฝาโดยใช้กาวร้อนนั่นเองครับใส่น้ำแข็งลงไปในกระปุก หลังจากนั้นก็ปิดฝาให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับลมไอเย็นแบบพกพาส่วนเวลาใช้งานนะครับนี่เราก็จะเสียบกับ power bank ดังรูปเลยนะครับ
มีใครถามอะไรผมไหมครับ กราบขอบพระคุณครับ